สวัสดีค่ะ ผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุเอาบอนสีชื่อมัสสุหรีนะคะ มาฝาก เรามาดูกันว่ามัสสุหรี จะเป็นบอนประเภทไหนนะคะ เขาจะใกล้ๆใกล้เคียงกับหงหยกเลยนะคะ มัสสุหรีเนี่ย เพียงแต่หงหยกกับก้านจะสีเขียวนะคะ ส่วนมัสสุหรีจะก้านสีแดง ซึ่งตอนเล็กๆจะก้านแดงมากกว่านี้ค่ะ ก็พอแก่ตัวจะก้านจะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ นี่ค่ะใบเขาก็จะผิวแบบนี้ หูฉีกถึงสะดือนะคะ เป็นบอนใบยาว สะโพกรัดนะคะ กระดูกเส้นร่างแหก็จะสีแดง ก็จะจุดสีเขียวอยู่ตรงกลาง ปลายใบผิวแหลม นะคะ นี่แตกกอง่าย ดูนะคะ นี่มัสสุหรี น่าจะเป็นบอนใต้ค่ะ เพราะว่าชื่อนี้น่าจะเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาว่า พระนางมัสสุหรีเนี่ยเป็นคน จังหวัดภูเก็ตนะคะ แล้วไปแต่งงานกับเจ้าชายในเกาะลังกาวี ถูกใส่ร้าย ก็เลยถูก สั่งให้ประหารชีวิต แต่พระนางไม่มีความผิด ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ผิดก็ขอให้เลือดออกมาเป็นสีขาว แล้วก็สาปแช่งให้เกาะลังกาวีไม่เจริญ ถึง7ชั่วโคตรเลยนะคะ แล้วก็นางตายไปก็ลูกชายก็ได้กลับมาอยู่ภูเก็ต แล้วก็มีลูกหลาน จนมีทายาทจนถึงรุ่นที่7ก็เอาทายาทรุ่นที่7ไปถอนคำสาป ให้ลังกาวีนะคะ ก็เขาก็เอารับไป เนี่ยเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาเนาะ นางมัสสุหรีดูโคนต้นที่เขามีเสี้ยนเล็กๆอยู่ด้วยนะคะ พื้นใบสีแดงเข้มเลยค่ะ มีจุดเขียวด้วย ก็เป็นบอนที่สวย ดูหูนะคะเนี่ยสะโพกรัดหูออกมา สวยมากเลยค่ะ เป็นบอนใต้เนาะ ถ้าชื่อนี้ก็ แล้วก็จะมีกริดมัสสุหรีด้วยนะคะ กริดคืออาวุธนะคะ ก็จะคล้ายกับกวนอูกับง้าวกวนอูเนาะ ง้าวกวนอูก็คือเป็นอาวุธของกวนอู ตัวกวนอูเองก็จะใหญ่กว่าง้าวกวนอู อันนี้มัสสุหรีก็เหมือนกัน ถ้ากริด มัสสุหรีก็จะก้านเขาจะยาวกว่า แล้วใบก็จะเล็กกว่านะคะ ส่วนมัสสุหรีเลยเนี่ยเขาก็จะก้านสั้นกว่า แล้วก็เนี่ยค่ะใบก็จะออกผิวกว่า ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ